สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกมถังซาน 3D นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่า ระบบสายใยสำคัญยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ผมขอฝากร้านเติมเกมไว้1ร้านนะฮะ ก็คือร้าน OverTopup นะครับ ร้านเติมเกมที่ถูกกว่าการเติมเอง มีโปรโมชั่นมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ อยากย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือร้าน OverTopup เนี่ยเขา สามารถแก้ ID บั๊กที่เติมไม่ได้ ได้แล้วนะครับ 100% ก็อย่าลืมไป ใช้บริการกันได้นะครับ แอด Line ไปก็ได้ ทักเพจไปก็ได้ หรือไม่ก็กดลิงก์ใต้คลิปผมเลยก็ได้ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คือระบบสายใยนะครับ คือ การที่เราต้องมีสายใยของตัวละครที่เราจะได้นะครับ ทุกตัวจำเป็นมากๆนะฮะ ระบบสายใยก็คือการที่เราเอาของอะ ไปให้ตัวละครตัวนั้นๆที่เรา มีอยู่ จำเป็นต้องมีทุกตัวนะครับจำเป็นต้องให้ทุกตัวสิ จำเป็นต้องให้ทุกตัว ทุกตัวต้องเป็นเลเวล10ทุกตัวนะครับ ระดับแรกเลยก็คือเลเวล10แต่ละตัวก็จะเป็นสายต่างกัน มีค้อน มีสายปีก มีสายว่องไวใช่ไหม มีสายซับ มีสายควบคุม ของก็จะแตกต่างกันไป ดูยังไง นี่เลยฮะ มันจะเป็นกล่องแบบนี้ แต่ละกล่องก็จะเขียนอยู่ว่า เขี้ยวอสูร ขับไล่สิ่งชั่วร้าย มอบให้กับค่ามิตรภาพ 30 ให้กับสายโจมตีหนัก เห็นไหม เนี่ยเขาบอกอยู่สายโจมตีหนัก นี่จะเป็นสายว่องไว นี่เป็นสายอาวุธลับควบคุม อันนี้เป็นสายป้องกัน support แต่ละชิ้นก็จะสามารถให้ตัวละครตัวนั้นๆได้ แตกต่างกันไป อันนี้ก็จะเป็นระดับของมันนะครับ ก็คือสีฟ้า แล้วก็เป็น สีฟ้าที่แบบขึ้นมาหน่อยระดับ2นี่ระดับ1เห็นปะ แล้วก็จะเป็นระดับ3ระดับ4จะเป็นสีม่วง ซึ่งเราสามารถเอาไปให้ตัวละครที่เราใช้ได้ครับ อย่างเดี๋ยวผม แนะนำให้ดู เดี๋ยวผมใช้ให้ดู ก็คือสมมุติผมกดไปตัวสักตัวหนึ่งเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ไม่ได้สิ นี่อันนี้คือชอบนะครับ หัวใจคือชอบเราให้ไป มันก็จะเพิ่ม 40% ถูกไหม เดี๋ยวผมจะแลกให้ดูตัวเอาตัวไหนดี เอาตัวเมื่อกี้แล้วกัน อาหนิงนะ อาหนิงต้องใช้ลูกบอลสีม่วง เดี๋ยวผมไปกดให้ดู ลูกบอลสีม่วงจะอยู่เป็น กล่องมิตรภาพขั้น4นะครับ ก็คืออันนี้เลือกมา ผมกดสัก9อัน ได้มาแล้วนะฮะ9อันนะ เราก็กดไปเลยฮะสายใยเลือกไปที่อาหนิงครับเวล17กดไปเลยครับกดมอบเสร็จปุ๊บเห็นไหม ATK เพิ่มทั้งหมด 50% เลือดทั้งหมดเพิ่มเห็นไหม Defense เพิ่มอีก17เห็นไหมสมมติผมอัพอีกนะ อัพอีกเพิ่มไป67เห็นปะค่าคะแนนตัวเราเพิ่มด้วยตัวหลักเราเพิ่มด้วยตัวละครในนี้ก็เพิ่มด้วย ซึ่งมันสามารถอัพได้หลายๆขั้นเลยนะครับตอนนี้ผมตันอยู่ที่30ซึ่งมันต้องใช้ไอ้ก้อนนี้เพื่อประมูลก่อนถึงจะใช้ได้ ใช่ไหมแล้วผมก็อัพไว้ก่อน30ส่วนตัวที่ไม่ได้เล่นอัพไปก่อน10แล้วพอ10ทุกตัวเราค่อยมาไล่อัพเป็น15 15เสร็จมา25 25เสร็จมา30ครับ มันจะเป็น step ประมาณนี้ ขอย้ำนะฮะว่ามันต้องเขาเรียกว่าอะไรอะต้องแลกอะต้องแลกแล้วก็มาให้มันทุกวัน ก็คือการแลกก็คือกดไปที่มอครับ กดมาที่นี่ครับร้านเพชร1 week ควรจะต้องซื้อให้หมดนะครับ1 week ควรจะใช้ให้หมดถ้ามีเพชรนะครับ ถ้ามีเพชรควรใช้ซื้อให้หมดแต่ถ้าไม่มีเพชร ผมแนะนำไปแค่10กดแค่10พอ week ละ10กล่อง และถามว่าทำยังไงน้อยจัง มันมีอีกครับ มันมีอีกอันหนึ่งก็คือมิตรภาพ ใช้แต้มมิตรภาพแลกได้ครับ เหมือนกันเลยวีคหนึ่งได้10อัน ร้านเกียรติยศ อันนี้ก็สุ่มเอาไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ก็ได้เอาไปแลกอย่างอื่น ก็จะมีอันนี้ก็แลกได้ครับ เป็นพลังกิวนะของกิว ก็แลกได้24 24 24แลกได้แล้วแต่เลยครับว่าเราจะมีเท่าไหร่แต่ควรจะต้องแลกนะครับ เพื่อจะเอามาอัพสายใยนะ แล้วพอเรามาอัพสายใยเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำให้ status ของตัวละครตัวนั้นๆเพิ่มขึ้นไปอีก เท่าตัวสมมุติอันนี้นะผมเดี๋ยวผมเลือกตัวหนึ่งก่อนจะอัพให้ดู ผมเลือกทวินเทลแล้วกัน ผมไม่มีนะก็กดไปที่ร้านสำนักเลย กดเสร็จปุ๊บมันจะบอกให้เราซื้อไหมเรากดซื้อสำเร็จ เราก็ทะลวงครับ กดทะลวงแค่นี้ทวินเทลก็จะเพิ่มมาแล้วนะเป็นเวล13เห็นไหม พลังขึ้นด้วยแถม status ตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีก เห็นไหมฮะ แล้วเราก็สามารถมอบได้แล้ว สิ่งที่มีหัวใจเนี่ยเราควรให้มันนะ ถ้าไม่มีอย่าไปให้มันนะเห็นไหมเพิ่มอีก76เห็นปะ ประวัติพอเวล15ได้อะไรนี่ครับได้50เพชรครับ ฟรีๆเลยนะฮะ ฟรีๆเลย เนี่ยก็เอา15ให้ทุกตัว15ทุกตัวเราก็ได้50 50 50เพชรนะ โอเคเห็นไหมอันนี้นะครับ ระบบ ระดับยศนะครับ เราสามารถเพิ่มระดับยศได้ คือบางคนบอกว่า stamina ไม่พอนะครับ นี่คือระดับยศนะ เพิ่มซื้อ stamina ได้2วันเอ้ยสองครั้ง ใช่ไหม stamina สูงสุด 240อันนี้พอเป็นมือเอก จะสามารถ เพิ่ม stamina ได้อีก 360 แต้มครับ ครูฝึก เพิ่ม stamina อีก 480 แต้มครับ ประธานตอนนี้ผมเป็นประธานอยู่นะ ผมจะมี stamina ทั้งหมด ต่อวัน 600 แต้มครับ ก็คือเราต้องเติมเงินนะครับ เพื่อจะ ได้ stamina ที่เยอะที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพื่อจะหาทรัพยากร มา เพิ่มสายใย แล้วการหา กิลก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีกิลก่อนเพื่อจะได้แลกไอเทมชิ้นนี้ให้ได้นะครับ นี่เลย ได้ หรือถ้าเกิดเราไม่ทราบจริงๆ เรากดที่สำนักครับ แล้วกดไปที่ค่า active เรามันจะบอกเลยว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะ พอเราเนี่ยเราได้แล้วเรารับก่อน พอเรารับเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้แต้มมาแลก ให้กับ ตัวละครของเรา ก็คือค่าสำนักนั่นเอง เนี่ยครับ เนี่ยได้แล้ว ผมแลกได้แล้ว3ชิ้นนะ60 60 อันนี้จำเป็นครับ อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน อันนี้ด้วย อันนี้ก็จำเป็น1 week ซื้อได้8อันนะฮะ อย่าลืมกันด้วยนะครับ ต่อมาก็คือการดูวิญญาณจารย์ใจตรงกันนะครับ ก็คือเนี่ยเรามาดูได้ ว่ามันสามารถ ไปถึงตรงไหนแล้วของตัว ID เรานะ เราก็มาดู อย่างเช่นอันเนี้ยเราอัพสามารถอัพได้ถ้า ไปเฉินเซียนเนี่ยมันพลังเยอะ พลังสายใยเยอะ เราก็อัพเกรดมันได้ ตอนนี้มัน30แล้ว อันนี้15ถ้าเราอัพ30มันก็จะเพิ่มไปอีก ตรงนี้ก็จะสามารถอัพได้ทุกตัวที่มันเป็นแพ็คคู่กันอะ มันเป็นคู่กันอะ ตามเนื้อเรื่องตามอะไรเงี้ยครับ เราสามารถอัพมันได้ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิป ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปก่อนครับ เจอกัน บ๊ายบาย